แล้วเย็นวันนั้น เขาก็ออกมาจากบ้านด้วยความตื่นเต้น แล้วก่อนที่จะออกมาก็เห็นพี่ออสแกใส่ชุดแปลกๆ เป็นชุดหมีของทางมูลนิธิ แกถามว่าพร้อมหรือยัง เพื่อนผมก็พยักหน้า แกก็เลยออกรถให้เขาซ้อนท้ายแล้วบอกว่า เราไปทางสนามบินน้ำกันไปหาเพื่อนเราก่อน จะทำงานมันก็ต้องใช้รถกระบะ ว่าแล้วแกก็ออกรถ และว่าตลอดทาง พวกเขาก็คุยกันมาเรื่อยจนมาถึงบ้านเพื่อนของพี่แก เพื่อนแกชื่อหนุ่ย หลังจากแนะนำกันแล้วทั้งสองคนก็พาเขาไปยังจุด ซึ่งจุดที่ว่าก็เป็นสถานที่ประจำที่พวกพี่ๆเหล่านี้จะนัดมาเจอกันมาจอดรถแล้วก็มาชุมนุมกัน ในที่นั้นก็จะมีพี่ๆอีกหลายคนและในจำนวนนั้นก็มีพรรคพวกที่รุ่นราวคราวเดียวกับเขาด้วย มันก็รุ่นๆกันนั่นแหละ พวกวัยรุ่นที่แรกๆก็อยากทำเพราะท้าทายอยากเห็นอยากลอง แล้วเห็นเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องตื่นเต้นมันก็แค่นั้นน่ะ แต่พอทำๆไปแล้วมันไม่ใช่แค่นั้นแล้วสิ เพิ่งจะมารู้ว่าที่แท้แล้วมันเป็นความตาย ความเป็นกับความตายอ่ะมันอยู่ห่างจากตัวเราแค่พลิกฝ่ามือเท่านั้นเองนะ เขาบอกว่าวันนั้นนะไม่นานเขาก็สามารถเข้ากับทุกคนได้ แล้วก็พูดคุยกันเป็นปกติอย่างดีเลย ที่พวกเขามานั่งชุมนุมกันเนี่ยก็เพราะว่าทุกคนจะมานั่งฟังวิทยุ หรือว่าที่เรียกว่าวอกันวันนั้นเนี่ยในราวๆเกือบเที่ยงคืนก็มีวอเข้ามา เป็นกรณีว40ว40นี่ก็คืออุบัติเหตุนั่นเอง ในวิทยุนั้นบอกว่ามีจักรยานยนต์ชนเสาไฟฟ้าในซอยเรวดี แล้วก็พบผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ1ราย พอได้ยินแบบนั้นทุกคนก็กระโดดขึ้นรถทันที พี่ออสเรียกเขาให้รีบตามไปด้วย แล้วก็รีบออกรถเพื่อไปยังที่เกิดเหตุ ระหว่างทางพวกเขาก็ช่วยกันเป่านกหวีด บางคนก็ช่วยฉายไฟฉาย แล้วก็เปิดไซเรนไปตลอดทาง เขาคิดในเวลานั้นว่ามันเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นดีเหลือเกิน เพราะว่าตลอดทางเนี่ยผู้คนในซอยต่างก็พากันตกใจ และก็มองพวกเขาเป็นตาเดียวเลย เขาบอกว่า มันเป็นครั้งแรกแล้วก็เป็นความรู้สึกที่ตื่นเต้นอย่างบอกไม่ถูกเลย มันไม่เหมือนกับเรื่องทั่วๆไป เวลาเรารีบไปไหนมันก็ไม่ใช่แบบนี้ แล้วพอไปถึงที่เกิดเหตุอะทุกคน ไม่มีใครพูดพร่ำทำเพลงเลยนะ พอจอดรถปั๊บต่างก็กระโดดลงจากรถแล้วก็รีบทำงานกันทันที ท่าทางพวกนี้เขาจะคุ้นซะแล้วล่ะกับกรณีอย่างเงี้ย ดังนั้นทุกคนก็เลยรู้หน้าที่ของตัวเอง เสียงพี่บิ๊กหนึ่งในบรรดาพี่ๆที่สั่งงานตะโกนเสียงดัง เฮ้ย อย่าเพิ่งไปยุ่งกับศพนะเว้ย รอให้ร้อยเวรมาก่อน พี่เขาหมายถึงว่าอย่าให้เราไปแตะต้องหรือเคลื่อนย้ายศพ อย่าไปทำอะไรกับศพ เพราะต้องให้นายตำรวจหรือว่านายร้อยเวรลงมาบันทึกเสียก่อน และเมื่อลงบันทึกแล้วก็ถ่ายรูปแล้วนั่นแหละพวกเราถึงเข้าไปขยับตัว หรือว่าไปเคลื่อนย้ายศพได้ พอพี่บิ๊กแกว่าอย่างนั้นเด็กๆรุ่นเดียวกับเขาหลายคนถึงกับชะงัก และก็ นั่นเองแหละเพื่อนผมก็ถึงได้รู้ว่าที่แท้จริงแล้วเนี่ยเด็กๆอีก 2-3 คนก็เป็นคนใหม่ แล้วเพิ่งจะมาลองทำวันนี้เป็นวันแรกเหมือนกับเขาเหมือนกัน พี่ต้นกับพี่ออสเดินไปหยิบกล้องมาจากรถแล้ว